สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มา review,ไมล์นอกนะครับ ไมล์นอกเอ่อ Inrico ไมล์นอกบลูทูธนะครับ ได้มาราคา แปดร้อย แปดร้อยแปดสิบเจ็ด บาทเนี่ยครับผม เพราะว่าเขาลดราคาช่วงน่าจะ สิบสอง สิบสอง เนี่ยครับผม ราคาปกติมันพันสี่ พันสอง พันสาม พันสี่เก้าสิบ อะไรเงี้ยครับผมแล้วแต่ร้านค้าครับผม แต่นี้ผมไปเจอมันลดก็เลยจัดมันเลยครับ ส่งมาจากไชน่านะครับ <laughs> ก็ใช้เวลานานครับ เพิ่งถึงวันนี้ครับผม วันนี้วันที่ ยี่สิบ เท่าไหร่เนี่ยวันนี้ วันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยครับผมใช้เวลาส่งประมาณ เจ็ด แปด เก้า สิบ วันอะไรประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมาทดสอบการใช้งานกันครับ ผมใช้กับแอป Zello นะครับ เดี๋ยวใช้กับ Echo ครับ อ๋อ เดี๋ยวต้องเปิดเครื่องต่อบลูทูธกันก่อนครับ เดี๋ยวเรามาใส่ถ่านกันครับ ใส่แบตเตอรี่กันครับ แบตเตอรี่ก็ใช้ ตรงนี้ก็ต้องใช้ไขควงขันออกครับ ขันออกแล้วก็เปิดฝาเขาทำค่อนข้างแน่นหนาครับ เปิดฝาออกมาครับ คลิปนี้เขาผมก็เพิ่งใส่ไปครับ เขาแถมมาให้ด้วยครับ คลิปหลัง แบตเตอรี่เป็นขนาด เอ่อ สองพัน มิลลิแอมป์ครับ สี่จุดสอง โวลต์ครับ ก็เดี๋ยวเราลองใส่ทดสอบกันดูครับ ใส่แบตเข้าไปแล้วก็ปิดฝา แล้วก็ขันน็อตครับ ขันตึง ตึงนิดเดียวนะครับ อันนี้ปุ่มเปิดปิดเครื่องครับ อยู่ทางด้านนี้ครับ แล้วก็อันนี้เป็น เอ่อ ที่เสียบสายชาร์จ ยู เอส บี ครับ พอเราใส่แบตไปแล้วเราก็จะใช้สายชาร์จที่เขาแถมมาให้เนี่ยครับผมในการชาร์จครั้งต่อไปครับ อันนี้หัวชาร์จครับ เขาก็แถมมาด้วยครับ แล้วก็ภายในกล่องเขาแถมเขามีเอ่อ manual user มาให้ด้วยครับ แต่ผมยังไม่ได้อ่านครับผม ก็ลองมารีวิวกันแบบไม่ต้องอ่านดูครับ มาถึงไหนแล้วครับ ถึงปุ่มเปิดปิด ปุ่มเอ่อฝาปิดที่ชาร์จ แล้วก็มาด้านนี้ก็เป็นปุ่ม พี ที ที ครับ สีส้มๆนี้ พี ที ที ก็คือ Push to Talk ครับผม แล้วก็อันนี้ปุ่มเร่ง volume อันนี้ปุ่มลด volume ครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นปุ่ม เอส โอ เอส ขอความช่วยเหลืออะไรของเขาก็ไม่ทราบนะครับผม ผมก็ คงไม่ได้ใช้ครับ ผมไม่รู้จะไปขอที่ไหน เสร็จแล้วอันนี้ก็ เป็นเอ่อรูเสียบหูฟังนะครับผม ไม่ได้เตรียมหูฟังมาทดลองเสียบ อันนี้ก็ปุ่มอะไรไม่ทราบเหมือนกันครับ <laughs> ค่อยดูทีหลังครับ ต่อมาลองทดสอบการใช้งานครับ เปิดบลูทูธครับ อ่า อ๋อ ขออภัย ไมค์ยังไม่ได้เปิดเลย เปิดไมค์ครับ ไฟแดงไฟเขียวขึ้น โอเค อ่า ใช้งานอยู่ครับ บลูทูธชื่อเขาเป็น บี ศูนย์ หนึ่ง นะครับ มีแบตอยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ แบตที่เขาชาร์จมาให้มี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เดี๋ยวเรามาเปิด Zello เปิด Zello มาก็จะเป็นช่อง ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเลือก เลือก Echo ครับ เพื่อทำการทดสอบ เดี๋ยว เดี๋ยวทดลอง ทดสอบแบบ เร่งวอลลุ่มสุดก่อนครับ ทั้ง โทรศัพท์ ที่โทรศัพท์แอป Zello แล้วก็ ที่ตัว ไมค์ Inrico นี้ครับผม อันนี้ผมพูดแบบ ไมค์ห่างๆปากนะครับ test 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 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
Test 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 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
ก็โอเคครับ การใช้งานก็โอเคครับ เดี๋ยวลองปิดหน้าจอดูครับ ปิดหน้าจอที่มือถือนะครับ test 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 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ทดสอบ
Test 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 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ทดสอบ
ครับก็ใช้งานได้นะครับ Echo App Zero ทดสอบแบบช่อง Echo นะครับ แบบเอ่อปิดหน้าจอเปิดหน้าจออะไรก็ใช้งานได้หมดครับ เสียงก็ดังพอสมควรถึงดังมากเลยครับผม
ครับก็ใช้งานได้นะครับ Echo App Zero ทดสอบแบบช่อง Echo นะครับ แบบเอ่อปิดหน้าจอเปิดหน้าจออะไรก็ใช้งานได้หมดครับ เสียงก็ดังพอสมควรถึงดังมากเลยครับผม
สวัสดีครับ ป๋าถ่ายวิดีโออยู่ครับ แป๊บนึงลูก เดี๋ยวเราทดสอบแบบเบา volume ลงไปหน่อยนะครับ ทดสอบเสียง
เดี๋ยวเราทดสอบแบบเบา volume ลงไปหน่อยนะครับ ทดสอบเสียง
ครับก็สรุปการใช้งานว่าใช้งานได้ดีเลยครับผม วัสดุที่ทำก็เป็นวัสดุเกรดดีทั้งหมดครับผมพลาสติกอะไรดีทั้งหมดครับ ใช้งานได้ดี ในระดับที่ โอเคเลยครับผม ก็ ติดตามรับชมกันดูได้ครับผมดีหรือไม่ดียังไงก็ ตัดสินใจเอาเองครับผม ฝากคลิปวิดีโอทดสอบ ไมค์นอกบลูทูธ Inrico ไว้ด้วยครับ Echo ทู ไฟว์ Juliet Uniform India ครับผมด้วยความขอบพระคุณครับ ช่องช่างเทคนิคปิโตรเลียม DIY ด้วยครับผม คิว อาร์ ยู เจ็ดสิบสาม ครับ
อายุ
ตั้งไว้สิจะไปทำไม่ให้มันนอนทำไม
อะไรนะแม่อะไรนะแม่แม่เออเออ เออ